CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน Catch five Shop สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Catch five กับรายการ Catch five ไอ ที มาพบกับผมกอล์ฟ Catch five ที่จะแนะนำเทคนิคได้ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้จะแนะนำเทคนิคกับ ห้า คีย์ลัดของ Google Chrome นะครับที่สามารถช่วยทำงานให้เร็วขึ้นบน Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด ครับ ใครที่ใช้งาน Google Chrome อยู่นะครับแทนที่ต้องใช้เมาส์นะเราสามารถใช้คีย์ลัดนะครับประหยัดเวลาได้มากขึ้นนะครับเริ่มต้นคีย์แรกครับเป็นคีย์ที่มีประโยชน์แน่ๆก็คือเริ่มการเปิดแท็บใหม่นะครับแทนที่จะเอาเมาส์มาคลิกกดแท็บใหม่ใช่ไหมเราสามารถกด Ctrl T ครับ Ctrl บวก T นะครับปุ่มคีย์ลัดนะเนี่ยครับกดได้เลยเปิดใหม่ได้เลยนะครับในการเปิดก็เรียกว่าแท็บใหม่นะครับง่ายๆเลยนะครับกด Ctrl บวก T นะต่อมาครับจากเปิดแล้วครับมาปิดนะครับก็คือให้กด Ctrl W ครับ Ctrl W นะครับก็จะปิดนะครับเนี่ยฮะกด Ctrl บวก W นะ Ctrl บวก T เปิดใช่ไหม Ctrl W ปิดนะครับอ่าเนี่ยนะครับในการการเปิดและปิดนะครับอันนี้แทนที่เราต้องใช้เมาส์กดนะครับเราสามารถใช้คีย์ลัดได้นะครับอีกฟังก์ชันหนึ่งที่มีประโยชน์มากๆเลยก็คือการเรียกแท็บล่าสุดนะครับก็คือเราเกิดเผลอไปกดปิดนะครับเราสามารถเรียกกลับมาแท็บล่าสุดได้นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างนะสมมติว่าพี่ก๊อฟกดตรงนี้แล้วพี่ก๊อฟเผลอกดปิดอ่ะกดปิดไปปุ๊บให้กด Ctrl Shift T ครับ Ctrl Shift T นะครับเห็นไหมก็จะกลับมาแล้วนะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเกิดเราปิดไปปุ๊บอ่ะกด Ctrl Shift T ขึ้นมาปุ๊บเปิดกลับมานะครับอันนี้ก็คือทำให้เราสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับเวลาใช้งานนะครับเพราะว่าบางคนเผลอปิดหน้าแท็บไปเอ้ยจะทำยังไงเรียกกลับมาก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ในการเรียกได้ครับมาต่อที่คีย์ลัดที่สี่ครับการย้ายตำแหน่งเมาส์มาที่ช่องค้นหาหรือ ยู อาร์ แอล นะครับง่ายๆโดยการกด Ctrl L ครับ Ctrl L ปุ๊บมาเลยเห็นไหมนะครับก็คือเราสามารถกด Ctrl L ปุ๊บแทนที่เราต้องมานั่งคลิกเมาส์ใช่ไหมเรามันก็โผล่มาที่ตรงนี้เราก็พิมพ์เว็บไซต์ใหม่ที่เราต้องการได้เลยหรือเราจะคลิปลิงก์ตัวนี้นะครับ Copy ลิงก์ตัวนี้นะครับส่งคนอื่นก็ได้นะครับมาต่อตัวอันสุดท้ายครับคีย์ลัดสุดท้ายคีย์ลัดที่ห้าก็คือการเปิดโหมดไม่ระบุตัวตนครับให้กด Ctrl Shift N ครับ Ctrl Shift N นะครับปุ๊บนะครับเปิดโหมดนี้มาแล้วเห็นไหมนะครับทำให้เวลาเราจะเข้าเว็บไซต์ที่ไม่ต้องการให้ลิงก์กับตัว Account หลักของเราในการ sync ข้อมูลนะครับไม่ต้องการเก็บประวัติเราก็สามารถใช้โหมดนี้ได้เลย Ctrl Shift N ปุ๊บนะครับไม่ต้องมานั่งเอาเมาส์ไปกดเปลี่ยนนะครับสามารถกดได้เลยแล้วถ้าเกิดกดปิดก็กด Ctrl W ครับปิดปิดได้เลยนะครับทำอย่างนี้ได้เลยนะครับนี่ก็คือขั้นตอนในการใช้ ห้า คีย์ลัดนะครับสำหรับ Google Chrome ที่จะช่วยทำงานได้เร็วขึ้นนะครับใครที่ยังไม่เคยลองใช้งานนะครับก็ลองนำไปประยุกต์ใช้งานในชีวิตประจำวันอาจจะช่วยทำให้การใช้งาน Google Chrome ของเราเนี่ยรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับและนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้แต่ก่อนจะจากกันไปครับขอฝากผลิตภัณฑ์นะครับ CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตและอุปกรณ์ gadget ต่างๆนะครับที่ทั้งสะอาดสะดวกปลอดภัยนะครับหากใครสนใจนะครับสามารถไปดูรายละเอียดด้านล่างได้ครับก็คือกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับทุกคำสั่งซื้อจะเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับทำให้ช่องนะครับผลิตคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก่อนจะจากกันไปครับขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปและที่สำคัญก็คือกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ